สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา วันนี้อยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดนิทรรศการหัวโขนชั้นครูเนื่องในโอกาสที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้โขนขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดนิทรรศการหัวโขนชั้นครูเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับหัวโขนงานประณีตศิลป์ที่มีแบบแผนจารีตและความประณีตในทักษะฝีมือช่างศิลป์ไทยโบราณและสนองพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงทำนุบำรุงโขนทรงฟื้นฟูสืบสานศิลป์แผ่นดินหลายแขนงที่เกี่ยวเนื่องกับการแสดงโขน นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่าภายในนิทรรศการได้รวบรวมหัวโขนที่สร้างโดยบรมครูช่างหัวโขนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นแบบอย่างของการสงวนรักษางานช่างประณีตศิลป์ตามจารีตของหัวโขนไทยและเป็นของสะสมส่วนบุคคลที่หาชมได้ยากยิ่งมานำเสนอจำนวน 93 รายการโดยมีการเผยแพร่ประวัติความเป็นมาการประดิษฐ์และความสำคัญของหัวโขนต่างๆที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของตัวละครเรื่องรามเกียรติ์อาทิหัวพระยักษ์ลิงฤาษีพระพิราบเป็นต้น โดยมุ่งหวังให้เยาวชนประชาชนและผู้เข้าชมได้รับความรู้ทั้งงานช่างฝีมือไทยที่ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ตามระบอบของช่างแบบไทยประเพณีที่แสดงออกทางภูมิปัญญาและเอกลักษณ์ในงานศิลป์ของไทยทั้งช่างเขียนช่างปั้นช่างสลักช่างลงรักปิดทองรวมไปถึงช่างกระจก โดยนิทรรศการนี้จะจัดขึ้นที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ค่ะ
ตั้งแต่ โขนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งมวลมนุษยชาตินะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้ววันที่ 29 พฤศจิกายน 2561 เป็นต้นมานะครับเราก็ได้มีการดำเนินกิจกรรมทั้งในเรื่องของการได้นำองค์ความรู้นะครับที่จะ ในเรื่องของการเผยแพร่แล้วก็นำไปสู่การสงวนรักษาสืบทอดต่อไปนะครับเพราะว่า ในเรื่องของการมีเครือข่ายที่จะทำให้กิจกรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนั้นๆนะครับได้รับการสืบทอดต่อไปโดยไม่ใช่ฝ่ายภาครัฐเพียงอย่างเดียวนั้นเป็นวัตถุประสงค์สำคัญที่ทางองค์การยูเนสโกนะครับได้พิจารณาในการประเมินในเรื่องของมรดกวัฒนธรรมในแต่ละ กิจกรรมนั้นนะครับหรือเรื่องนั้นๆในการขึ้นทะเบียนนะครับเรื่องของการสงวนรักษาก็สามารถกระทำได้หลายรูปแบบนะครับฉะนั้นนิทรรศการก็เป็นอีกหนึ่งใน รูปแบบหนึ่งนะครับในการที่จะให้เห็นถึง การสนับสนุนของเครือข่ายผู้คนที่ทำงานด้านโขนชื่นชอบโขนแล้วก็เผยแพร่นะครับศิลปะ ในแง่ต่างๆของโขนให้คงอยู่สืบไป